เก้าราศีต่อไปนี้ ดวงชะตาพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนอีกสามราศีต้องมีสติและไม่ประมาท
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงกันบ้างนะครับ ก็ในวัน จันทร์ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ก็ดาวพฤหัสบดีจะย้ายราศีนะครับ จากปกติเนี่ยอยู่ที่ราศีมังกรนะครับ ก็จะมาสถิตอยู่ในราศีกุมนะครับ ก็ส่งผลให้คน เก้าราศีต่อไปนี้ดวงชะตาเนี่ยพลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ส่วนคนอีกสามราศีเนี่ยก็ ต้องมีสตินะครับ ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและไม่ประมาทนะครับ ก็มาเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากคนที่เกิดในราศีเมษก่อนนะครับ คนเกิดราศีเมษเนี่ยก็คือคนที่เกิด วันที่ สิบห้า เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม หรือเกิดลัคนาราศีเมษนะครับ คนเกิดราศีเมษเนี่ยดาวพฤหัสบดีมาสถิตในตำแหน่งลาภะนะครับ ก็หมายความว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภนะครับ คุณ กำลังจะได้อะไรมาแบบง่ายๆนะครับ ลาภะเนี่ยหมายถึงกับว่าเราจะได้อะไรบางอย่างเนี่ยมาแบบง่ายๆนะครับ จะประสบความสำเร็จแบบไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มี คนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนคุณอยู่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีของคุณเนาะ ต่อมาครับที่คน ราศีพฤษภครับ คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายน หรือคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนะครับ ก็สำหรับคนชาวพฤษภเนี่ย ดาวพฤหัสบดีมาสถิตในภพ กัมมะนะครับ เรื่องการงานนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เอาจริงๆอยู่ตรงไหนเนี่ยถือว่าดีตรงนั้นนะ ถ้าไม่ลงภพเสียนะครับ ก็ทายแบบง่ายๆเลยนะครับ ดวงของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในตำแหน่งของหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ เรื่องการงานของคุณเนี่ยจะเติบโตมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ แล้วก็สำหรับใครก็ตามนะครับที่ทำอาชีพอิสระเนี่ยก็ถือว่าสามารถที่จะเริ่มตั้งตัวเลี้ยงตัวได้นะครับสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ต่อมาคนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ คนที่เกิดราศีมิถุนนะครับ ก็ ดวงชะตาเนี่ย ดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพสุภะนะครับ สุภะเนี่ยหมายถึงการประสบความสำเร็จนะครับจะโดดเด่นโด่งดังแล้วก็มีชื่อเสียงด้วยนะครับสุภะหมายถึงการประสบความสำเร็จการโด่งดังการมีชื่อเสียงการรวมถึงการมีโอกาสที่จะได้ไปต่างประเทศด้วยนะครับแล้วก็ สุภะเนี่ย หมายถึงจบการศึกษาอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับก็คนที่เกิดราศีมิถุนเนี่ยมีเกณฑ์ค่อนข้างดีในตรงจุดนี้นะครับแล้วสำหรับใครที่มีแฟนอยู่เนี่ยหรือว่ามีคู่ครองเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะแฟนจะช่วยให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับก็ต้องรักษาเขาไว้ให้ดีๆเนาะสำหรับคนที่เกิดราศีมิถุนต่อมาครับราศีดวงดีราศีที่สี่นะครับก็คือราศีสิงห์นะครับคนที่เกิดราศีสิงห์เนี่ยก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะครับราศีสิงห์เนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยสถิตในตำแหน่งปัตตนินะครับก็คือคู่ครองหรือหุ้นส่วนนะครับสำหรับคนเกิดราศีสิงห์ทายเลยนะครับว่าคุณมีโอกาสที่จะได้พบกับคู่แท้ได้พบกับคู่ที่เราใฝ่ฝันมานานนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็น ดาวสุภเคราะห์นะครับก็ถือว่ามีโอกาสที่จะได้พบกับคู่ที่ดีนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับเป็นคู่แท้ของเรานะครับหรือถ้าใครกำลังจะติดต่อธุรกิจนะครับคุณก็จะมี partner ที่ดีมี partner ที่เข้มแข็งนั่นเองนะครับต่อมา ราศีที่ดวงดีราศีที่ห้านะครับก็คือราศีตุลนะครับก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน นะครับคนที่เกิดในช่วง นี้เนี่ยหรือชาวราศีตุลเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในตำแหน่งปุตตะนะครับ ปุตตะเนี่ยหมายถึงบุตรบริวารการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะครับธุรกิจใหม่ๆหรือคิดกำลังจะมีบุตรบริวารเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้นะมีโอกาสได้นะครับประสบความสำเร็จนะครับเติบโตอย่างมั่นคงนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรเนี่ยเราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลหาความรู้ซะก่อนนะครับในเรื่องของการงานเนาะก็ต้องวางแผนให้ดีนิดนึงนะครับ ต่อมาครับราศี ที่หกนะครับก็คือคนเกิดราศีพิจิกครับก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับ ชาวพิจิกเนี่ย ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพพันธุนะครับพันธุเนี่ยก็คือเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวนะครับก็ถือว่า เรื่องครอบครัวของชาวราศีพิจิกเนี่ยหากมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของครอบครัวหรือมีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะสามารถเคลียร์ได้สามารถที่จะ แก้ไขได้นะครับสามารถที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะในเรื่องของครอบครัวนะครับจริงๆเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปบ้างนะสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวหรือคนที่ชอบทำงานแต่ก็จริงๆเนี่ยเรื่องครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะผมเคยอ่านหนังสือเล่มนึงเขาบอกว่าไม่มีความสำเร็จอะไร ทดแทนกับความล้มเหลวในครอบครัวได้นะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะราศีไหนก็แล้วแต่อย่าลืมเรื่องครอบครัวนะครับต่อมาครับราศีที่ เจ็ดนะครับก็คือ ราศีธนูนะครับก็คือผู้เกิดช่วงวันที่สิบหกธันวาคมถึงวันที่สิบสามมกราคมนะชาวธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีสถิตใน ตำแหน่งสหัชชะนะสหัชชะคือเพื่อนฝูงบริวารนะครับก็จะมีเพื่อนดีเพื่อนเก่งเพื่อนเนี่ยคอยแนะนำส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จนะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะสำหรับคนที่เกิดราศีธนูเรื่องเพื่อนเนี่ยสำคัญนะครับผมบอกเลยนะว่าเรื่องเพื่อนเนี่ย บอกนิดใบ้ให้นิดนึงเลยนะครับว่า เพื่อนเนี่ยถ้าเราเจอเพื่อนที่ดีอ่ะชีวิตเราไปได้ไกลนะครับแต่ถ้าเราเจอเพื่อนไม่ดีอ่ะ ชีวิตตกต่ำแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ยคนที่เกิดธนูเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนที่ดีนะครับต่อมาครับ ราศีที่แปดครับก็คือชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดในช่วงวันที่สิบสี่มกราคมถึงวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะครับชาวราศีมังกรเนี่ยดาวพฤหัสอยู่ในภพกระดุมพระนะครับก็ สุดปังเลยครับเรื่องเงินเนี่ยโหเงินทองไหลมาเทมานะครับทำงานอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะฮะ ทรัพย์สินมากมายมหาศาลนะครับราศีมังกรท้ายสั้นๆเลยเรื่องการเงินเนี่ยโดดเด่นนะครับมีโอกาสรวยนะสุดท้ายครับราศีที่เก้าครับราศีที่จะรุ่งที่สุดนะรุ่งไปถึงปีหน้าเลยนะครับทางเก้าราศีนี้ก็คือราศีกุมคนที่เกิดราศีกุมคือคนที่เกิดในช่วงวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบสามมีนาคมนะครับก็คนที่เกิดในราศีกุม ขอให้คุณเนี่ยตั้งใจนะครับเพราะว่าปีนี้คือปีปีของคุณอ่ะดาวพฤหัสบดีอยู่ราศีไหนอ่ะราศีนั้นอ่ะคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นปีของคุณแล้วนะครับขอให้ชาวราศีกุมประสบความสำเร็จในทุกด้านที่ปรารถนานะครับดวงคุณแจ๋วสุดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าปีหน้าเนี่ยก็จะย้ายไปมีแล้วนะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีกุมก็ต้อง เร่งนิดนึงนะครับก็อีกสามราศีนะครับที่ ต้องมีสติแล้วก็ระมัดระวังตัวคือหนึ่งราศีกรกฎครับผู้ที่เกิดวันที่สิบหกกรกฎาคมถึงสิบหกสิงหานะครับแล้วก็ราศีที่สองคือราศีกันคนที่เกิดสิบหกกันยายนถึงสิบหกตุลาแล้วก็คนเกิดราศีมีนสิบสี่มีนาถึงสิบสี่เมษายนนะครับคนเกิดสามราศีนี้ต้องมีสตินิดนึงนะครับทำอะไรต้องรอบคอบนะทำอะไรเนี่ยก็ต้อง พิจารณาให้ดีๆเพราะว่ามีโอกาสที่จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้คนที่เกิดสามราศีนี้เนี่ย พยายามที่จะเอาตัวรอดให้ได้นะครับแล้วก็คิดจะทำอะไรเนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ